สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตุ้ยนะครับ ที่ปรึกษาการขาย Ford พระรามห้านะครับ ที่เรายืนอยู่ที่ตรงนี้นี่เองนะครับ วันนี้จะพามาดูเจ้าตัว Wildtrak นะครับขับสี่นะครับ ตัว Next Gen นะครับ รุ่นใหม่เลย เพิ่งออกมาเลยนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่แต่ว่าคันนี้เนี่ยเรามีแต่งเพิ่มเติมนะครับ ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งนะครับ ดี ซี อาร์ นะครับ นี่รอบคันเลยนะครับ ข้างหน้าก็สวยนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือน Raptor เลยนะครับ สีดำด้านนะครับ นี่รับเข้ากับชุดไฟหน้านะครับ ที่เป็นตัว C-Cam นะครับ หรือว่า Daylight นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตุ้ยพาไปดูด้านข้างครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ด้านข้างที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ชุด ดี ซี อาร์ นะครับ มีตัวซุ้มล้อมาให้นะครับ ขนาดหกนิ้วนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ ลูกค้าบอกว่าอยากได้นะครับ ก็เป็นตัวล้อนะครับ เป็นล้อ Mac Oasis นะครับ ตัว Black Mirror นะครับ Windows นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง Toyo Tires นะครับ ตัว Open Country นะครับ อาร์ ที นะครับ สองเจ็ดห้า ยี่สิบ ห้าห้า นะครับ แล้วก็จัดทรงมาแบบหล่อๆเลยนะครับ คันนี้นะฮะนะครับ แล้วก็มาในส่วนของภายในนะครับ คันนี้เป็นตัวขับสี่นะครับ ก็คือเป็น Wildtrak ตัวขับสี่นะฮะ นี่เรามาดูในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นแบบโหมดออฟโรดนะครับ เราสามารถเลือกได้ถึง หก โหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดานะครับ หรือ normal mode นะครับ โหมดประหยัด Eco นะครับ โหมดลากจูงนะครับ หรือ Track and Hold นะครับ แล้วก็โหมด Slippery นะครับ ต่อมาเป็นโหมดโคลนและร่องนะครับ อันสุดท้ายก็คือโหมดทรายนะครับ หรือบุกตะลุยนะครับ ปีนป่ายต่างๆนะครับ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับหน้าจอการสั่งการนะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ อยู่ตรงกลางเลยใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นะครับทำให้เราใช้งานได้ง่ายนะครับ เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ อย่างเมื่อกี้เราจะดูกล้องเราก็ดูได้นะครับแค่นี้เองนะครับ ดูได้รอบคันนะครับ แล้วในนี้นะครับในตัวจอแบบนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับระบบพิเศษครับที่ Ford จัดมาให้คือ Ford Pass นะครับ หรือการดูสถานะตัวรถสั่งสตาร์ทนะครับปลดล็อกนะครับ เรียกหารถนะครับ หรือดู จี พี เอส ในส่วนของศูนย์บริการต่างๆนะครับ เช็ครอบวัดอ่ารอบเช็ครอบเช็คระยะนะครับ ต่างๆ ได้จากมือถือเครื่องเดียวเลยนะครับ อันนี้ Ford ก็เสริมมาให้ผมว่าเป็นโปรแกรมที่ดีมากๆนะครับครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากแต่งแนวนี้นะครับ หรือจะแต่งเยอะกว่านี้ จะแต่งสายไหนก็แล้วแต่นะครับ โทรมาหาตุ้ยได้เลยครับ เดี๋ยวตุ้ยจะฝากเบอร์ไว้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ครับ เก้า สอง สอง ศูนย์ สาม แปด สาม ครับ หรือเข้ามาที่ Ford พระรามห้าลาดอ่าพระรามห้าได้เลยนะครับ ตุ้ยก็ประจำอยู่ที่นี่นะครับ ยังไงก็ฝากทั้งตัวตุ้ยแล้วก็โชว์รูมด้วยนะครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ